สวัสดีครับ คลิปนี้มาทดสอบงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริดยี่ห้อ Maxsky Solar หน้าตาแบบนี้ครับ เป็นรุ่น Max IV ครับ ถ้าเป็นเลขโรมันก็คือเลข 4 ครับ 6,200W พัดครับ ตัวนี้ 6,200 วัตต์ ระบบ 48 โวลต์นะครับ มาด้วยอาการขึ้นโค้ด 0103 ครับ เปลี่ยนพัดลมไป 2 ตัว แล้วก็มีวงจรควบคุมพัดลมด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเดิมนะครับ เปลี่ยนพัดลมเอง แล้วพัดลมไม่ตรงรุ่นนะครับ เอามาใช้ทำให้เกิดการช็อตนะครับในฝั่งวงจรครับ ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทดสอบเปิดเครื่องได้สักพักแล้วครับ ยังไม่มีปัญหาใดๆ ผมก็ต่อด้าน AC in AC out นะครับ มีแบตเตอรี่ มีแผงโซลาร์เซลล์ครับ ตอนนี้ก็เปิดใช้งานครบเลย เดี๋ยวผมจ่ายไฟ AC in เข้าเครื่องครับ จ่ายเข้ามาแล้ว ไฟบ้านอยู่ที่ 245 จะเห็นว่ามันบายพาสทันทีนะครับ อาจจะเป็นที่การตั้งค่านะครับ ดูนะครับ ตอนนี้มันบายพาสอยู่ครับ แล้วก็เอาไฟจากการไฟฟ้าชาร์จลงแบตด้วยนะครับ แปลว่าอยู่ที่การตั้งค่านะครับ เขาตั้งเป็น SUB ครับ ผมจะตั้งเป็น SBU ชาร์จที่ 30 แอมป์ ชนิดแบต ผมจะตั้งเป็น USE ครับ คือจะตั้งค่าใช้งานเองครับ เครื่องระบบ 48 ครับ เมนู 12 ให้ตั้ง 48 ถ้าแบตต่ำกว่า 48 มันจะบายพาสการไฟฟ้าให้นะครับ แล้วก็เมนูที่ 13 ครับ ให้กลับมาใช้แบตเตอรี่เมื่อแรงดันแบตเตอรี่ถึง 54 เมนูที่ 16 เมนูนี้เลยนะครับ ที่ทำให้เอาไฟฟ้าชาร์จนะครับ ผมจะตั้งเป็น OSO ครับ คือไม่ต้องการให้เอาไฟฟ้าชาร์จนะครับ ใช้โซลาร์เซลล์ชาร์จอย่างเดียว แล้วก็แรงดันชาร์จนะครับ ถ้าเป็นลิเธียมฟอสเฟต 16 เซลล์นะครับ ผมจะตั้งไว้ที่ 56.5 ครับ เมนู 27 ครับ โวลต์ลอยนะครับ ถ้าเป็นลิเธียมฟอสเฟต 16 เซลล์ ผมจะตั้งไว้ที่ 55.5 นะครับ เวลามีการชาร์จจะเต็มเมนูนี้นะครับ เมนู 29 ครับ เป็นต่ำตัด shutdown ครับ ถ้าระบบ 48 โวลต์ ผมจะตั้งไว้ที่ 46 ถ้าใช้งาน off grid ครับ มันจะตัดที่เมนูนี้ ถ้าแบตเตอรี่ต่ำจนถึงค่าที่เราตั้งไว้ ถ้าเราใช้ไฟจากแบตเตอรี่ไปเรื่อยๆ แรงดันแบตเตอรี่ก็ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันมาถึง 46 มันจะปิดเครื่องให้นะครับ เมนู 31 นะครับ ให้ตั้งเท่ากับ โวลต์ลอยก็ได้ครับ โวลต์ชาร์จก็ได้ครับ มันเป็น Equalize ครับ เอาไว้ balance แบต ถ้าเป็นแบตชนิดอื่นครับ นอกเหนือจากแบต ตระกูลลิเธียมนะครับ เมนูหลังๆก็ไม่มีอะไรครับ เมนู 37 ให้ตั้งเป็น off ตอนนี้ครับผมตั้งค่าถูกต้องแล้วจะเห็นไฟด้านบนครับ แสดงเป็นสีแดงแบบนี้ เมื่อกี้เป็นสีน้ำเงินก็คือมันบายพาสการไฟฟ้าอยู่ ถ้าเป็นสีแดงก็ใช้ไฟจากแบตเตอรี่ ถ้าเป็นสีชมพูนะครับ ก็ใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์ครับ ตอนนี้ผมจ่ายไฟเข้าด้านแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ใช้ DC to DC ในการทดสอบครับ ไฟด้านบนเปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้วนะครับ ดูหน้าจออาจจะไม่ค่อยชัดนะครับเนื่องจากว่าแสง มันจะจ้าหน่อยนะครับ เอาละตอนนี้ไฟจากแผงครับ จะจ่ายให้โหลดก่อนนะครับ เป็นอันดับแรก เหลือเท่าไหร่ก็ชาร์จลงแบตเตอรี่ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่แบตเตอรี่ ถ้าแบตเต็มแล้วนะครับ มันจะไม่มีการชาร์จนะครับ ถึงจะชาร์จก็ชาร์จเลี้ยงเฉยๆนะครับ ตอนนี้มันชาร์จเลี้ยงไว้นะครับ ถ้าผมเปิดโหลดครับ มันก็จะใช้ไฟจากแผงนะครับ จ่ายให้โหลดก่อนครับ เหลือเท่าไหร่ก็ชาร์จลงแบตเตอรี่ครับ อย่างนี้ พัดลมยังไม่ทำงานครับ ค่อนข้างเงียบ ถ้าอุณหภูมิไม่ได้ที่นะครับ พัดลมก็จะไม่ทำงาน ไปดูอุณหภูมิกันนะครับ อุณหภูมิของเครื่องอยู่ที่ 29 องศาครับ อุณหภูมิของด้านแผงอยู่ที่ 27 ตอนนี้กำลังเพิ่มขึ้นมาละ อุณหภูมิ โหลดที่ 15% สงสัยโหลดน้อยไป ทดสอบโหลดที่ 1,900 ครับ พัดลมหมุนแล้วนะครับ โหลดอยู่ที่ 32% ครับโหลด 2,000 วัตต์ครับ ไฟจากแผงก็มาที่ 2,000 2,100 นะครับ เพราะว่าต้องจ่ายไฟเลี้ยงภายในเครื่องด้วย ร้อนตรงไหนก็หมุนตรงนั้นครับสำหรับพัดลม ถ้าร้อนฝั่ง DC to DC ครับมันก็จะหมุนในฝั่ง DC to DC ตอนนี้หมุนทั้งสองละเพราะว่าใช้ลวดเยอะครับ พัดลมค่อนข้างเงียบครับ แต่การระบายความร้อนดี ก็ดูที่ฟิลเตอร์ด้านข้างเครื่องด้วยนะครับถ้าฝุ่น มันเกาะเยอะเกินไปนะครับก็ให้ทำการเปลี่ยนเอาฟิลเตอร์นะครับออกไปล้าง ครับ มีน็อต แค่ฝั่งละตัวเท่านั้นนะครับ เอาละอาการนี้ก็อาการง่ายๆนะครับก็ทดสอบให้ดูนะครับว่าเครื่องกลับมาใช้งานได้แล้วนะครับ ทดสอบให้ดูเท่านี้นะครับ ตอนนี้ก็ดึกแล้วครับ มาดูเวลา ตอนนี้เวลา 01:40 น.เดี๋ยวขอไปนอนก่อนนะครับ ต้องเดินทางไปติดตั้งระบบโซล่าเซลล์ที่จังหวัดแพร่ด้วยครับวันนี้เลยครับ กำหนดเดินทางที่ 7 โมงเช้าครับ ยังไม่ได้นอนเลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับกับผมช่างเอ๋ลำพูนครับ